สวัสดีครับวันนี้จะมากินต้มไก่บ้านลาบเป็ดที่ร้านแซ่บแปะตายครับร้านแซ่บแปะตายนี่เพื่อนยังตลาดนี่ ครับผม เนี่ยร้านนี้เปิด ตลาดเมื่อดาว่าอยากมาลองชิมเบิงซื้อกินเบิงมันสิแซ่บบ่ริมติดริมเมืองอลามเนี่ยเพื่อนยังตลาดกาฬสินธุ์ผมนี่ครับ เนี่ยครับ ร้านแซ่บแปะตายอาหารอีสานอาหารไทยอีสานครับ นั่นทางเป็นสถานที่จอดรถเขาครับติดถนนผู้ใดสิมากินที่เขาเนี่ยเพื่อนตลาดอยู่ถนน ฝั่งขวามือครับ นี่ทางเข้าไปในเพื่อนตลาดเนี่ยก่อนสิฮอดโรงพยาบาลยางตลาดครับ ก่อนสิฮอดโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนนเลย ครับผม นี่มาเบิ่งปิ้งไก่เขาดูนี่
ถามว่ามีทางมาก่อนลงมันมีถาม
เขามีตำบักหุ่งพร้อมเลยครับอยู่นี่ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เขา ก็ได้ อ๋อสั่งต้มไก่บ้านนี่มีลาบเป็ดพร้อมนี่ ต้มแพะต้มเป็ดปลาไหล ต้มไก่บ้านนะลาบเป็ดก้อยต้ม พวกต้มปลาไหลก็มีเลยครับ
แม่นค่ะ
ต้มปลาไหลต้มปลาไหลขายจักบาทครับพี่
ต้มเป็ดปลาไหลหม้อละ250
อ๋อ อ๋อ
เอาเป็นถ้วยก็ได้แล้วแต่ลูกค้าได้สั่ง
เป็นถ้วยเนี่ยราคานี่เท่าไหร่ครับเป็นถ้วยคือกันบ่
ถ้าถ้วยนี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิเพิ่นสิเอาตัวใหญ่หรือตัวน้อยสินะถ้วยละ200คือกัน
อ๋อ
มันหายากพี่
ครับเตี้ย
มันหมดหนามันเหรอนี่พวกหนูเลี้ยงไว้หลังบ้าน
อ๋อเตี้ย เป็นปลาไหลหรือว่าตีต้องขาสดๆเลยบ่เรื่องไหน
แม่น
เออเตี้ย อ๋อต้มไก่บ้านเนี่ยผมนะต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้าน ครับ ต้มไก่บ้านว่าจะเอาลาบเป็ดหรือเอาต้มไก่บ้านกับต้มเป็ดปลาไหลน้ำเนี่ยบ่
เออ
ทั้งสองอย่างเลย ครับครับครับแต่ว่าไม่ต้องเอาลาบเป็ดก็ได้ ครับ
ต้มเป็ดปลาไหลเนาะ
ต้มเป็ดปลาไหล
เดี๋ยวหนูไปมุดจับปลาไหลให้เจ้ากันเด้อ
ได้ครับได้เอาเลย <laughs> นี่บรรยากาศภายในร้านเขาครับ เมื่อล่างขึ้นเนี่ยครับว่าพอกับเปิดถึงจักทุ่มนี่ร้านนี่ อ๋อฮอด2 ทุ่ม เปิดฮอดอ๋อ มีเครื่องเสียงอย่างพร้อมเลยครับแรงมากเนี่ยเปิดเครื่องเสียงได้ฟังเพลงได้พอดี ข้างหน้าเปิดร้องเพลงคาราโอเกะได้ครับในร้านเพิ่น มันธรรมดา นอกจากนี้ก็สิมีเครื่องดื่มขาย ครับ นะครับ มื้อนี้ผมก็เอาต้มเป็ดปลาไหลครับต้มไก่บ้าน กินน้ำมัดกับข้องเดียวไปกินน้ำมันแรงต่อ สองเมนูครับ มื้อนี้ นี่เป็นทางบรรยากาศทาง บริเวณห้องครัวเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ <laughs> ขายดีป่ะเนี่ย ยังมาแรงมากที่จะมีคนมากินอยู่เนี่ยเนาะ ยังได้ขี่รถผ่านประจำ
เรื่อย
อันนี้ผมสั่งสองเมนูแล้วพ่อใหญ่เด้อต้มไก่บ้านกับต้มปลาไหล
ๆได้นะ เตี้ย
ต้มเป็ดปลาไหล
ครับครับ
ครับ สิมาล่องมาอุดหนุนเบิ่งว่าบ่เคยมากินดอกว่าสิเป็นรสชาติจังไหนเนาะแต่เปิดว่าเนอะ อันนี้อิหยังนี่
โอ้อัน
เอาล่ะเอาครับครับเอา ครับครับโอเค อันนี้ของผมมันบ่นี่ เอาครับครับครับได้
ครับ
เอามาโหลดครับเดี๋ยวมาเนี่ย นี่ครับอันนี้คือต้มอิหยังนี่ ต้มโอ้ต้มไก่บ้านเนาะไก่บ้านเป็นไก่บ้าน
ไก่บ้าน พอเขาต้ม
ไก่บ้านแท้เลยบ่พ่อใหญ่ดูว่าติโอ้คืออยู่
เนี่ย
200 หรือ250
200ถ้วนบ่ เอออันจะแบบใส่ถ้วยแม่นบ่ ครับแบบใส่ถ้วย200ก็
เจ้าจะเอาห่อกลับกันเนาะ
ฮะ
โอ้เป็นครับ
บ่กินนี่ครับ เอาจะเบิ่งใบเมนูครับ ใบเมนู นี่ครับ ที่เพิ่นจะขาย นะครับผม ใบเมนู นะครับ มีหยังแหน่เบิ่งกันครับ ร้านแปะตายเพิ่นนี่มีลาบโบราณพร้อมกับลาบเป็ดโบราณมีผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดกบ นะครับผม แล้วก็พวก ก้อยเสียขวานะครับ ก้อยเสียขวาแซ่บนะครับ น้ำตกเนี่ยน้ำตกหมูก้อยซอยจุความเนี่ยหมูไก่ นี่หมด ย่างเสียย่างลิ้นครับ มีหลาย อย่าง นะครับ ต้มไก่บ้านต้มเป็ดปลาไหลต้มปลานิ่นครับ ยำต้มยำปลาเนื้ออ่อน พวกประเภทยำก็มี ผัดกะเพราก็มีนะครับเนี่ย นี่ละใบเมนูของร้านเพิ่นครับ ร้านแซ่บแปะตาย มาแล้วครับต้มไก่บ้านเนาะครับ ต้มไก่บ้านครับ หลายเลย ต้มไก่บ้านร้อนๆ อันนี้พักเข้าไปได้กินลาบเป็ดนี่ เดี๋ยวกัน นี่ไม่ได้ครับว่าแซ่บบ่ รสชาติโอ้แซ่บอยู่เด้ครับ เราต้องรอ นี่ครับรอต้มปลาไหลต้มปลาไหลครับลาบเป็ด รสชาตินี่เขาเลย ผสมนะครับได้ความสมพอดีเลย ครับ ที่มันเฮ็ดมา ครับครับผม ก็ตับนะ เดี๋ยวรอเมนูกันครับ <laughs> ต้มปลาไหล ครับนี่ลาบเป็ดครับนี่ ลาบเป็ดกินน้ำผัก ลาบเป็ด ครับ ลาบเป็ดครับ เอากินลาบเป็ดบึง ลาบเป็ดบ้าน นะครับลาบเป็ดกินน้ำผัก ผักนอด ครับ ไม่เหลี่ยมฟ้า ครับพวกส้มผักกระเดาเนี่ย นี่เป็น พริกแห้งทอดครับเนี่ย <laughs> ครับใช่ครับ
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเป็ดปลาไหลครับเนี่ย นี่ครับ ต้มเป็ดปลาไหล นี่ครับเป็นปลาไหลครับปลาไหล นะครับ มันจะจากจังน่ารับประทานมากเลย ครับ เป็นพวกปลาไหลบ้านๆครับ ก็จะใส่มะกอกใส่อะไรด้วย เนี่ย พวกปลาไหลนะครับ ลองชิมรสชาติก่อน ชิมดูรสชาติก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับ เยี่ยมมากเลย รสชาติใช้ได้ครับต้มเป็ดปลาไหล ลาบเป็ดกับลาบเป็ดอ่ะมา นานๆทีครับนานๆทีจะได้กิน แถวบ้านผมก็มีร้านนี่ละร้านเดียวเนี่ยละในอำเภอตลาด นี่ขาย เขาเฮ็ดพิถีพิถันมากเลย กินแบบ บ่คาวครับบ่คาวกินได้เลย ก็ คั่นเกลืออย่างดีเลยเอาความคาวมันออกครับ แซ่บมากครับ มาเด้อครับเด้อท่านผู้ชมมากินนำกันครับ กินกับลาบเป็ดเข้ากันบ่นั้น กินกับลาบเป็ดเข้ากัน <laughs> ลาบเป็ดต้มปลาไหลต้มไก่บ้าน มามาครับมา แซ่บๆเหมือนกันครับ อ๋อต้มไก่ต้มเป็ด <laughs> โอ้เป็นโทษเลยต้มปลาไหล <laughs> สุดยอดมาก หาซื้อกินยากมากครับผม ซดน้ำมันฮ้อนครับ เข้าท่าเลย ก็มาซื้อร้านเพิ่นบ่ผิดหวังครับร้านนี้ รับรองแซ่บครับต้มเป็ดปลาไหล ร้านเพิ่นใส่บักพริก พริกแห้งพร้อมเลยครับ แต่ว่าความเผ็ดนี่ถ้ายำบักพริกนี่ก็เผ็ดคือกันนะครับ ต้มปลาไหล ซุมบักพริกแห้งซุม มื้อนี้ครับ บักพริกแห้งทอด เขาเจ้าทอดน้ำมันพืชแล้วบักพริกแห้งลงใส่ อยากกินของแซ่บๆก็ นั่งรอชั่วคราว <laughs> อาจจะใช้เวลาเฮ็ดนิดกับว่า ในร้านเขาเจ้ามันมีปลาไหลเขาเจ้าเลี้ยงไว้ในบ่ออยู่ กินแต่ต้มปลาไหลครับต้มไก่ลืมซดเลย <laughs> แซ่บครับต้มปลาไหล